สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ CitytrailTalk Podcast รายการที่พาคุณลุยทุกเส้นทางแห่งความฟิต เข้าใจวิทยาศาสตร์การวิ่งแบบลึกซึ้ง ตอนนี้เราจะพาคุณเจาะลึกเทคนิคการฝึกด้วยอัตราการเต้นของหัวใจ Heart Rate Training เรียนรู้การใช้ RHR เอช อาร์ Zones และ RPE อย่างชาญฉลาด เพื่อฝึกให้ตรงจุดฟื้นตัวไว และวิ่งได้ไกลกว่าที่เคย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักวิ่งสายอึดหรือสายสปีด ตอนนี้มีคำตอบให้คุณครบครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะสนใจนะครับ เรื่องการใช้อัตราการเต้นของหัวใจหรือ เอช อาร์ นี่แหละครับ มาเป็นไกด์ในการออกกำลังกาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวนักออกกำลังกายหลาย ๆ คนเลยนะคะ
ใช่ครับ คำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าออกกำลังกายหนักเบาแค่ไหนถึงจะพอดีไอตัวเลข เอช อาร์ ที่เห็นบนนาฬิกาเนี่ย มันช่วยบอกอะไรเราได้จริง ๆ บ้างครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เพราะ เอช อาร์ เนี่ยมันให้ข้อมูลที่จับต้องได้จริง ๆ นะคะ ช่วยวัดความเข้มข้นได้
ครับ
แต่ว่าการจะตีความข้อมูลพวกเนี้ยเอ่อมันก็ต้องอาศัยความเข้าใจนิดหนึ่ง ไม่ใช่แค่ดูตัวเลขผ่าน ๆ ไป
เข้าใจครับ งั้นเรามาเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลย การแบ่งโซน เอช อาร์ ตามเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช อาร์ ที่เราได้ยินบ่อย
ค่ะ โซนต่าง ๆ
ๆ ใช่ครับ อย่างโซน สอง ที่เน้นออกกำลังกายเบาๆ นี่มันสำคัญยังไงครับ เห็นมีพูดถึงหลัก แปดสิบ ยี่สิบ ด้วย
อ๋อ โซน สอง เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะสำหรับการสร้างเอ่อพื้นฐานความทนทานหรือที่เรียกว่า aerobic base นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมันด้วย
อ๋อ ครับครับ
ส่วนหลัก แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือการเน้นฝึกในโซนเบาๆ อย่างโซน หนึ่ง โซน สอง เนี่ย ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วค่อยไปฝึกหนักๆ โซน สี่ โซน ห้า แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทำไมต้องเน้นเบาเยอะขนาดนั้นครับ
ก็เพราะการฝึกเบาๆ แต่ปริมาณเยอะๆ เนี่ย มันจะช่วยพัฒนาระบบแอโรบิกได้ดีค่ะ โดยที่ไม่ไปสร้างความเครียดให้ร่างกายมากเกินไป
น่าสนใจครับ แล้วนอกจาก Max เอช อาร์ ที่ใช้แบ่งโซนแล้ว ไอตัว Resting Heart Rate หรือ RHR อัตราการเต้นหัวใจตอนพัก ก็มีความสำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่านะคะ สิ่งที่น่าสนใจกว่าค่า RHR ณ จุดใดจุดหนึ่งเนี่ย คือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของมันมากกว่าค่ะ
แนวโน้ม หมายถึงยังไงครับ
ก็คือดูว่าระยะสั้นระยะยาวเนี่ย RHR เรามันขึ้นหรือลงยังไงค่ะ ถ้ามันค่อยๆ ลดลงสม่ำเสมอก็อาจจะแปลว่าหัวใจเราแข็งแรงขึ้น ฟิตขึ้น
อือหือ
แต่ถ้าอยู่ๆมันสูงขึ้นผิดปกติ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนก็ได้ค่ะว่าเราเครียดไปพักผ่อนไม่พอ หรือเอ่มอาจจะกำลังจะไม่สบายก็ได้
โห ดูได้ขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนข้อมูลสุขภาพเบื้องต้นที่เราติดตามได้ง่าย
พอพูดถึงโซนเมื่อกี้แล้วเราจะรู้โซนที่เหมาะกับตัวเองได้ยังไงครับ เห็นมีหลายวิธีมากเลย
ๆ ค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือสูตร สองร้อยยี่สิบ ลบอายุ อันนี้เอาไว้ประมาณ max เอช อาร์ คร่าวๆ แล้วก็คำนวณโซนจากตรงนั้น
แต่แค่คร่าวๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แค่ประมาณการ เพราะ max เอช อาร์ แต่ละคนจริง ๆ มันต่างกันเยอะค่ะ บางทีอายุเท่ากัน max เอช อาร์ ไม่เท่ากันก็มี
แล้วมีวิธีที่แม่นยำกว่านี้ไหมครับ
ก็จะมีวิธีที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยค่ะ เช่นใช้ heart rate reserve หรือ เอช อาร์ อาร์
เอช อาร์ อาร์
ค่ะ มันคือส่วนต่างระหว่าง max เอช อาร์ กับ RHR ของเราเอง แล้วเอาค่านี้ไปคำนวณตามสูตร Karvonen อันนี้จะให้โซนที่แบบว่าจำเพาะกับเรามากขึ้น
ฟังดูละเอียดขึ้นเยอะเลยครับ
ละเอียดขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตาม มันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง
หมายความว่าถึงจะคำนวณโซนมาเป๊ะๆแล้ว ก็อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงเสมอไปหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันเป๊ะๆทุกวันไงคะ วันเดียวกันเนี่ย ปัจจัยอื่นๆ มันก็มีผลต่อ เอช อาร์ นะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น วันนี้เราเหนื่อยสะสมมาหรือเปล่า อากาศร้อนไหม นอนพอหรือยัง ปัจจัยพวกนี้มีผลหมดเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
การที่เราไปยึดติดกับโซนที่คำนวณมาเป๊ะๆ บางทีมันอาจจะทำให้วันนั้นเราฝึกหนักไป หรืออาจจะเบาไปจนไม่เกิดการพัฒนาก็เป็นได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ อันนี้ทำให้ผมนึกถึงพวกอุปกรณ์สวมใส่เลยครับ สมาร์ทวอชทั้งหลายเนี่ยที่วัด เอช อาร์ ได้ตลอดเวลา มันเอ่อเชื่อถือได้แค่ไหนครับในการใช้งานจริง
อืม คำถามยอดฮิตเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้เซ็นเซอร์แสงที่เรียกว่า พี พี จี วัดการเปลี่ยนแปลงของเลือดใต้ผิวหนังเรา
ๆ ครับ
ความแม่นยำโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะคะสำหรับการติดตามแนวโน้มทั่วไป หรือการออกกำลังกายที่ไม่หนักมาก
แต่ก็มีข้อจำกัด
มีค่ะ มีข้อจำกัดพอสมควรเลย ปัจจัยที่ทำให้ค่ามันคลาดเคลื่อนได้ก็เช่นเอ่อการเคลื่อนไหวข้อมือเยอะๆ ตอนออกกำลังกาย
อ่าฮะ
หรือตอนออกกำลังกายที่เข้มข้นสูงมากๆ หัวใจเต้นเร็วๆ เนี่ย บางทีเซ็นเซอร์มันจับไม่ทัน หรือจับเพี้ยนไปได้ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องสีผิว รอยสัก บริเวณที่ใส่ ความกระชับของสายนาฬิกา หรือแม้กระทั่งเหงื่อออกเยอะๆ ก็มีผลทำให้ค่าที่วัดได้มันเออไม่ตรงกับความเป็นจริงได้เหมือนกัน
โห ปัจจัยเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ เอช อาร์ มันเปลี่ยนแปลงเร็วๆ ขึ้นขึ้นลงลงๆ เนี่ย โอกาสเพี้ยนก็มีสูง
โอเคครับ งั้นถ้าเกิดข้อมูล เอช อาร์ จากนาฬิกาหรืออุปกรณ์ต่างๆ มันอาจจะไม่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป แล้วเราควรจะใช้อะไรมาช่วยตัดสินใจปรับความหนักเบาในการซ้อมดีครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดที่การฟังเสียงร่างกายตัวเองเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ
ฟังเสียงร่างกาย
ใช่ค่ะ เราใช้สิ่งที่เรียกว่ามาตรวัดความเหนื่อยตามความรู้สึกหรือ rate of perceived exertion ที่เรียกย่อๆว่า อาร์ พี อี นะคะ
อาร์ พี อี อ๋อ ที่เป็นสเกลตัวเลขให้คะแนนความเหนื่อยตัวเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อาจจะเป็นสเกลศูนย์ถึงสิบ หรือหกถึงยี่สิบ ก็แล้วแต่จะใช้เลย มันเป็นมาตรวัดเชิงอัตวิสัย คือความรู้สึกของเราล้วนๆ
แล้วมันช่วยยังไงครับ
มันเหมือนเป็น Master Override ค่ะ คือเป็นตัวเช็คอีกชั้นหนึ่งว่าไอ้ข้อมูล เอช อาร์ ที่เราเห็นบนหน้าจอน่ะ มันสอดคล้องกับความรู้สึกเหนื่อยจริง ๆ ของเราในตอนนั้นหรือเปล่า
พอจะนึกภาพออกครับ เช่น บางทีเรารู้สึกเหนื่อยมาก แบบหายใจแทบไม่ทัน แต่พอดู เอช อาร์ เอ๊ะ ทำไมมันไม่สูงเท่าที่คิด
ใช่ใช่ใช่ หรือในทางกลับกัน
หรือบางวันรู้สึกวิ่งสบายมาก ชิวๆเลย แต่ เอช อาร์ กลับพุ่งสูงปรี๊ด แบบนี้ RPE กำลังบอกอะไรเราครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวอย่างชัดเจนมาก กรณีแรกที่เหนื่อยแต่ เอช อาร์ ต่ำเนี่ย อาจจะเกิดจากความล้าสะสมก็ได้ค่ะ ร่างกายมันเริ่มประท้วง หรืออาจจะขาดน้ำ อากาศร้อนชื้นมากๆ ก็เป็นไปได้
อ๋อ ครับ
ส่วนกรณีที่รู้สึกสบายๆ แต่ เอช อาร์ สูง อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าเราฟิตขึ้น ร่างกายทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้พลังงานน้อยลงที่ความเร็วเท่าเดิม
เป็นไปได้เหรอครับ รู้สึกสบายแต่ เอช อาร์ สูง
อาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยค่ะ เช่น วันนั้นอาจจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ หรือดื่มกาแฟมา คาเฟอีนก็มีผลทำให้ เอช อาร์ สูงขึ้นได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเราต้องเอาทั้ง เอช อาร์ ทั้ง RPE มาดูคู่กัน
ใช่ค่ะ การใช้ RPE ควบคู่กับ เอช อาร์ เนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมได้ดีขึ้นมาก ๆ แล้วก็ปรับการฝึกได้ตรงจุดกับสภาพร่างกายในวันนั้น ๆ จริง
เพื่อป้องกันปัญหาที่เรียกว่า overtraining
ๆ ถูกต้องค่ะ ป้องกันภาวะฝึกหนักเกินไปหรือ Overtraining Syndrome โอ ที เอส ซึ่งมันมีสัญญาณเตือนหลายอย่างนะคะ เช่น เหนื่อยล้าเรื้อรังแบบไม่หายสักที อารมณ์แปรปรวนง่าย นอนไม่หลับ หรือเอ่อประสิทธิภาพการออกกำลังกายอยู่ๆ ก็ตกลงไปโดยไม่รู้สาเหตุ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ overtraining เนี่ย
ก็น่ากังวลค่ะ เพราะมันกระทบทั้งร่างกายและจิตใจเลย การใช้ เอช อาร์ กับ RPE นี่แหละค่ะ จะช่วยให้เราไม่เผลอไปถึงจุดนั้น
แสดงว่านอกจากการซ้อมการออกกำลังกายแล้วเนี่ย การพักผ่อนให้เพียงพอก็สำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการนอนหลับ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ การนอน การมีวันพักที่เหมาะสมเนี่ย คือช่วงเวลาที่ร่างกายจะได้ฟื้นฟู ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็พัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้น
เหมือนให้เวลาร่างกายสร้างกล้ามเนื้อหลังจากเราไปใช้มันมา
ประมาณนั้นเลยค่ะ การละเลยการพักผ่อนฟื้นตัวเนี่ย ก็เหมือนเราพยายามเติมน้ำมันลงในถังที่มันรั่วอยู่ค่ะ เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มประสิทธิภาพสักที
ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ก็ครอบคลุมหลายเรื่องเลย ทั้งพวกโซนต่างๆ Heart Rate Reserve หรือ เอช อาร์ อาร์ และก็มี Resting Heart Rate หรือ RHR ด้วย
ค่ะ
มีอะไรที่เราควรมองเป็นพิเศษไหมครับสำหรับเรื่องพวกนี้
คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ อยากให้มองว่า heart rate เนี่ยมันเหมือนเป็นเข็มทิศนำทางมากกว่า
อ๋อ เข็มทิศ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่เราต้องจ้อง แต่มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเอ่อออกกำลังกายได้ตรงเป้าหมายมากขึ้น แล้วก็เหมือนฟังเสียงร่างกายเราได้ชัดขึ้นด้วย
ครับ
ข้อมูลพวกนี้ก็จะให้กรอบความคิดที่เราเอาไปปรับใช้จริงได้ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ไอโซนที่เขาพูดพูดกันเนี่ยครับ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไงครับ
ค่ะ หลักๆ เลยก็คือการแบ่งระดับความหนักเบาในการออกกำลังกายนะคะ โดยอิงจากเปอร์เซ็นต์ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดหรือ เอช อาร์ max ของเราเอง
อืม
ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเราพัฒนาในด้านที่ต่างกันไปค่ะ
ครับผม ข้อมูลชุดแรกที่ได้มานี่เขาสรุปไว้ ห้า โซนหลักๆ เลย
ใช่ค่ะ
มีโซนหนึ่งก็คือเบาสุด ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เอช อาร์ max เหมาะกับพวกฟื้นตัว warm up cool down
ค่ะ
โซน สอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เขาบอกว่าสร้างฐานแอโรบิกเผาผลาญไขมันดี
อืม ใช่เลยค่ะ โซนนี้สำคัญมาก
แล้วก็มีโซน สาม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มความทนทานของหัวใจ
ค่ะ
โซน สี่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เริ่มหนักแล้ว ใกล้ๆจุดที่เราเริ่มล้า พัฒนาเรื่องแบบไม่ใช้ออกซิเจน
ใช่ค่ะ แอนโรบิก
แล้วก็โซน ห้า เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์คือสุดๆ ไปเลย ใช้กำลังความเร็วสูงสุด แต่ทำได้แป๊บเดียว
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือหลายแหล่งข้อมูลเขาจะชี้ตรงกันว่าโซนสองเนี่ยแหละ
ครับ
เหมือนเป็นพระเอกเงียบ ๆ เลยค่ะ เป็นโซนที่ร่างกายเราแบบว่าเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างฐานความอึดจริงๆ
อ๋อ
ถ้าเราข้ามโซนนี้ไปเน้นแต่โซนหนัก ๆ ตลอดเวลา มันก็เหมือนเราสร้างรถแข่งที่เครื่องแรงมาก แต่ถังน้ำมันเล็กนิดเดียว
วิ่งได้แป๊บเดียวหมด
ใช่ค่ะ วิ่งเร็วได้แป๊บเดียวก็หมดแรงแล้ว การเน้นโซน สอง เยอะๆ ตามที่เขาเรียกว่ากฎ แปดสิบยี่สิบ
แปดสิบ ยี่สิบ
ค่ะ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาฝึกเนี่ยให้อยู่ในโซนเบาๆ อย่างโซน หนึ่งถึงสอง แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่อยไปฝึกหนักๆ ในโซน สี่ถึงห้า
อ๋อ ครับครับ
อันนี้จะช่วยสร้างฐานแอโรบิกที่แข็งแรง แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่อง overtraining ได้ดีมากเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนต้องสร้างฐานรากให้ดีก่อน
ใช่ค่ะ ส่วนการที่เราไปติดอยู่ในโซน สาม นานๆ หรือที่บางทีเขาเรียกว่า black hole training เนี่ย
ครับ
มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยนะ แต่การพัฒนาอาจจะไม่เต็มที่เท่าที่ควรค่ะ เหมือนกับว่ามันอยู่กึ่งกึ่งๆ กลางๆ ไปหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องการหาค่า เอช อาร์ max ล่ะครับ เห็นว่าไอ้สูตรที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ สองร้อยยี่สิบ ลบอายุเนี่ย มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่หรอ
ใช่เลยค่ะ จริง ๆ แล้วสูตรนั้นอาจจะคลาดเคลื่อนได้เยอะมากนะคะ บางที สิบถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาทีเลยก็มี ซึ่งมันมีผลกับการกำหนดโซนของเรามาก ๆ ค่ะ
ครับ
คือถ้าให้ดีที่สุดแน่นอนว่าคือการทดสอบในห้องแลบ
อืม แต่ก็อาจจะไม่สะดวก
ใช่ค่ะ อาจจะไม่สะดวกสำหรับทุกคน การทดสอบภาคสนาม อย่างเช่น ลองวิ่งเต็มที่ระยะ ห้า กิโลเมตร หรือทำตามโปรโตคอลทดสอบเฉพาะที่มี ก็ยังให้ค่าที่น่าเชื่อถือกว่าการใช้สูตรเยอะเลยค่ะ
อืม
เพราะความแม่นยำตรงนี้มันสำคัญมาก เหมือนเราต้องปรับเทียบเข็มทิศของเราให้มันตรงก่อนนะคะ
ครับ แล้วนอกจาก เอช อาร์ Max แล้วมันมีค่าอื่นอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้การกำหนดโซนมันแม่นยำขึ้นไปอีก
มีค่ะ มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเรื่อง Heart Rate Reserve หรือ H R R
H R R
ค่ะ ซึ่งมันคิดง่ายๆ จากส่วนต่างระหว่าง H R max กับ R H R หรืออัตราการเต้นหัวใจตอนพักของเรา
อ๋อ เอาค่าสูงสุดลบค่าตอนพัก
ใช่ค่ะ แล้วความน่าสนใจของมันคือ มันทำให้การตั้งโซนเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากขึ้นจริงๆ
ยังไงครับ
เพราะว่ามันเอาค่า R H R ซึ่งสะท้อนระดับความฟิตปัจจุบันของเราณตอนนั้น มาคำนวณด้วย ไม่ได้ดูแค่อายุเหมือนสูตรเก่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ๆ ค่ะ สูตร Karvonen ที่ใช้ H R R คำนวณหาอัตราการเต้นหัวใจเป้าหมายหรือ Target Heart Rate T H R เนี่ย หลักการสำคัญก็คือตรงนี้แหละค่ะ มันปรับโซนให้เข้ากับตัวเราจริง ๆ มากกว่า
พอพูดถึง R H R หรืออัตราการเต้นหัวใจตอนพัก ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ปกติแล้วมันควรจะเป็นเท่าไหร่ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ค่า R H R เนี่ยทางการแพทย์ทั่วไปอาจจะบอกว่าช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีถือว่าปกติ
ครับ
แต่สำหรับคนที่active หรือใช้พวกอุปกรณ์สวมใส่ติดตามตัวอยู่แล้ว อาจจะเห็นค่าเฉลี่ยตัวเองต่ำกว่านั้นนะคะ เช่น อาจจะอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ หรือต่ำกว่านั้นก็มี
อืม
ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว R H R ที่ต่ำลงมักจะสัมพันธ์กับความฟิต แล้วก็สุขภาพหัวใจที่ดีขึ้นค่ะ
เพราะหัวใจแข็งแรงขึ้น บีบเลือดได้เยอะขึ้น เลยไม่ต้องเต้นเร็ว
ถูกต้องค่ะ มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ต้องทำงานหนักเท่าเดิม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขเป๊ะๆเลยนะคะ คือแนวโน้มของ R H R ของเราเอง
แนวโน้ม หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือการเปลี่ยนแปลงของค่า R H R ของเราจากวันก่อนๆ หรือจากค่าเฉลี่ยปกติของเรานะคะ
อ๋อ
ถ้าอยู่ดีๆ วันนี้ H R R เราสูงขึ้นกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด อาจจะเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังเครียดอยู่ค่ะ
ครับ
หรือว่าฟื้นตัวไม่ทันจากการซ้อมครั้งก่อน เหนื่อยล้าสะสม มีอาการป่วย หรือแม้แต่ปัจจัยอย่างรอบเดือนในผู้หญิงก็มีผลค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เพราะฉะนั้นการเอา H R R เราไปเทียบกับคนอื่นเนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เพราะปัจจัยส่วนตัวแต่ละคนต่างกันเยอะ ทั้งขนาดตัว อายุ พันธุกรรม ให้เราสังเกตแนวโน้มของตัวเองเป็นหลักดีกว่าค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ แบบนี้ก็แสดงว่าเราสามารถใช้ความรู้สึกของเราควบคู่ไปกับการดูตัวเลข heart rate ได้เลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ
อย่างที่เขาบอกกันว่าโซน สอง ควรจะยังคุยเป็นประโยคได้สบายๆ อะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ การทดสอบด้วยการพูดคุย หรือที่เรียกว่า talk test หรือจะใช้มาตรวัดความเหนื่อยส่วนตัวที่เราเรียกว่า R P E Rate of Perceived Exertion เนี่ย ก็เป็นวิธีที่ง่ายและดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
มันช่วยให้เราเชื่อมโยงตัวเลขกับความรู้สึกจริง ๆ ของร่างกายเราได้ โดยเฉพาะถ้าไม่อยากจะไปยุ่งกับการคำนวณอะไรเยอะแยะ
ใช่ครับ
ส่วนพวกนาฬิกาอัจฉริยะต่างๆ ก็ช่วยในการติดตามได้ดีนะคะ สะดวกดี แต่ถ้าต้องการความแม่นยำสูงสุดจริง ๆ โดยเฉพาะตอนฝึกหนักๆ ความเข้มข้นสูงๆ เนี่ย
ครับ
สายคาดหน้าอกอาจจะยังให้ข้อมูลที่เสถียรกว่า เซ็นเซอร์ที่ข้อมืออยู่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเรื่อง heart rate drift ด้วยนะคะ
Heart rate drift คืออะไรครับ
คือชีพจรเราอาจจะค่อยๆ สูงขึ้นเองได้ค่ะ ในระหว่างการออกกำลังกายที่มันนานขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามคุมความเร็วหรือความหนักให้เท่าเดิมก็ตาม
อ๋อ เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ เป็นการตอบสนองตามธรรมชาติของร่างกาย
งั้นสรุปแล้วประโยชน์หลักๆ เลยของการที่เราทำความเข้าใจแล้วก็ใช้ Heart Rate ในการฝึกเนี่ย ก็คือทำให้เราฟิตขึ้น พัฒนาสมรรถภาพได้ตรงจุดมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ RHR อาจจะลดลง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็อาจจะเห็นค่า HRV หรือความแปรปรวนของอัตราการเต้นหัวใจดีขึ้นด้วย อันนี้ก็บอกเรื่องการฟื้นตัวที่ดีใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และมีอีกจุดที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะคะ คือเรื่องของการป้องกันภาวะ overtraining ค่ะ
อืม อันนี้สำคัญ
สำคัญมากค่ะ การที่เราคอยสังเกตสัญญาณจาก RHR ที่มันสูงผิดปกติ หรือว่าค่า HRV ที่มันต่ำลง หรือแม้แต่ดูว่าหลังออกกำลังกายเสร็จแล้ว heart rate เรามันลดลงช้ากว่าเดิมไหม
ครับ
สัญญาณพวกนี้มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราเห็นสัญญาณแล้วยังฝืนซ้อมหนักต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่พักผ่อนให้เพียงพอ มันก็อาจจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าเรื้อรัง ป่วยง่าย หรือประสิทธิภาพการซ้อมตกลงได้
ครับผม
การใช้ heart rate มันจึงเป็นการฝึกอย่างชาญฉลาดค่ะ คือฟังร่างกายตัวเองไปด้วย ไม่ใช่แค่ซ้อมหนักอย่างเดียว
เห็นภาพชัดเลยครับ สรุปแล้วการจะใช้ข้อมูล เอช อาร์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การจ้องมองตัวเลขบนหน้าจอนะครับ
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ
แต่คือการเรียนรู้ที่จะใช้มันร่วมกับความรู้สึกของตัวเอง หรือ RPE แล้วก็ต้องไม่ลืมให้ความสำคัญกับการพักผ่อนการฟื้นตัวด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ หัวใจสำคัญเลยก็คือการเรียนรู้ที่จะตีความบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างข้อมูลที่เราได้จากเทคโนโลยี กับสัญญาณที่ร่างกายเราส่งออกมาจริงๆ
บทสนทนา
ใช่ค่ะ ลองสังเกตดูในการออกกำลังกายครั้งหน้าก็ได้ค่ะว่า นอกจากตัวเลขบนหน้าจอแล้วเนี่ย ร่างกายเรากำลังพยายามบอกอะไรเราอยู่ เหนื่อยไปไหม สบายไปหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกดี
อืม
บางทีนะคะไอ้ความรู้สึกหรือสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ จากร่างกายเนี่ย อาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญที่สุดที่ช่วยให้เราพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืนและปลอดภัยก็ได้ค่ะ
การทำความเข้าใจเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือสำหรับนักกีฬาอาชีพเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นเครื่องมือที่จริง ๆ แล้วทุกคนเข้าถึงได้ เพื่อเอาไปปรับการออกกำลังกาย ให้มันเหมาะกับเป้าหมาย แล้วก็สภาพร่างกายของตัวเองจริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนช่วยเชื่อมโยงข้อมูลที่เป็นรูปธรรมอย่างตัวเลขต่างๆ เนี่ย เข้ากับความรู้สึกส่วนตัวของเรา ทำให้เราก้าวข้ามพวกคำแนะนำกลางๆ ทั่ว ๆ ไป แล้วหาวิธีที่มันเหมาะกับเราที่สุดได้
ๆ ครับผม สุดท้ายนี้ผมมีประเด็นอยากชวนให้ลองคิดตามกันต่อนิดนึงครับ
ค่ะ
ในเมื่อค่า RHR หรืออัตราการเต้นหัวใจตอนพักเนี่ย มันสะท้อนสภาวะภายในร่างกายเราได้หลายอย่างเลย ทั้งความเครียด การฟื้นตัวหรืออาจจะรวมถึงสุขภาพโดยรวมด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
ถ้าเราหมั่นสังเกตแล้วก็ทำความเข้าใจสัญญาณง่ายๆ อย่าง RHR ของเราเองเป็นประจำเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจในเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเรานอกเหนือไปจากการวางแผนออกกำลังกายได้ยังไงบ้างครับ
คุณเพิ่งฟังจบไปกับ CitytrailTalk Podcast หากเนื้อหานี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้คุณ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยครับ แชร์ต่อให้เพื่อนนักวิ่ง หรือนักฝึกที่คุณห่วงใย เพราะการเข้าใจหัวใจคือกุญแจสำคัญสู่การฝึกที่ยั่งยืน ขอบคุณที่ร่วมวิ่งไปกับเรา แล้วเจอกันในตอนต่อไปของ CitytrailTalk ครับ